เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของการกำกับควบคุมดูแลกันเอง ฉายภาพรวมๆก่อนค่ะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงมั้ง
เล่าให้ฟังสั้นๆก่อนว่า คือเริ่มต้นเนี่ยเราถูก ควบคุมโดยรัฐ นะครับก็ ยุคนั้นเราเรียกว่ายุคกบวใช่ไหม เราก็ตั้งว่ากูบ้าวักอะไร มันก็ <coughs> เซ็นเซอร์โฆษณาอย่างไม่ลืมหูลืมตา จน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยรัฐบาล ก็มีประกาศ กฎกระทรวงยกอำนาจการการตรวจสอบเนื้อหารวมทั้งโฆษณาในสถานีโทรทัศน์เนี่ยให้กับผู้อำนวยการสถานี แล้วมันก็เกิดการรวมตัวของสถานีโทรทัศน์ที่มีโฆษณาเนี่ยร่วมกับสมาคมโฆษณา ตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจพิจารณาโฆษณาทางโทรทัศน์ นั่นหมายความว่าเราดูโฆษณากันเอง ว่าโฆษณาชิ้นไหนเหมาะสมที่จะให้ออกอากาศหรือไม่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นเดือนกันยายนนะครับ จนถึงปัจจุบันนะฮะ ช่วงช่วงที่เริ่มต้นตรงนั้นเนี่ย กรรมการที่ตรวจพิจารณาส่วนใหญ่ก็จะมีประสบการณ์ในการตรวจพิจารณากับกบวมาก่อนเพราะฉะนั้นก็จะยึดกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นเป็นหลักในการตรวจพิจารณา ที่ที่มันเกิดตามมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความเหมาะสมในเชิงการนำเสนอพฤติกรรม ความรุนแรงเรื่องเพศ ภาษาวัฒนธรรม ซึ่ง ในขณะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเสียงสะท้อนมาอยู่เรื่อยๆนะครับ มีการร้องเรียนเข้ามาที่สมาคมเหมือนกัน แล้ววิธีการที่เราใช้ใช้แก้ปัญหาเนี่ยก็คือการนำเรื่องร้องเรียนนั้นเนี่ยมาคุยกันในในบรรดาคณะกรรมการบริหารสมาคม แล้วก็โหวตกันว่าโฆษณานั้นเหมาะสมที่จะให้ออกอากาศต่อไปหรือไม่ ในกรณีที่เราเห็นว่าไม่น่าจะออกเนี่ย ก็ใช้วิธีการยกหูโทรศัพท์คุย ก็คือโทรไปหา ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทโฆษณานั้นเพื่อขอความร่วมมือ ที่จะแก้ไขหรือระงับโฆษณานั้นออกอากาศ กระบวนการแบบนี้เราทำมา จนกระทั่ง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็เริ่มมีความคิดว่าเอ๊ะให้กรรมการบริหารสมาคมพิจารณามันน่าจะถูกไหม เพราะจริงๆมันก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงกลุ่มบุคคลที่จะมาชี้ถูกชี้ผิดจากกบวมาเป็นกรรมการบริหารสมาคมนะครับก็เริ่มมีแนวคิดเรื่องของ ของการกำกับดูแลตัวเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้อธิบายให้ให้ที่ประชุมฟังว่าปัจจุบันนี้เราทำกันยังไงคือถ้าถ้า ท่านไม่ได้มาเนี่ยก็ดูในเอกสารเนี่ยเพื่อเพื่อเป็นเป็นหลัก ถามบอกว่าจนปัจจุบันนี้เนี่ยเรา เรามี การตรวจพิจารณาเนี่ยปีหนึ่งกี่กี่เรื่องตะกี้ผมคุยกับตัวแทนทางช่องเจ็ดเนี่ยนะครับประมาณการไว้ว่าปีนี้น่าจะ หนึ่งหมื่นสี่พัน เรื่อง ต่อปี เซ็นเซอร์สองครั้งคือ pre censor กับ post censor เพราะนั้นรวมกันก็ สองหมื่นแปดพัน ทุกวันนี้เนี่ยเริ่มเซ็นเซอร์ประมาณเที่ยงเลิกกันประมาณ สองสาม ทุ่ม อันนี้คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับคือเราสกรีนก่อน แล้วก็ให้เขาไปผลิตผลิตเสร็จเอามาดูอีกทีนึง ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ถึงให้ออกอากาศ เมื่อกี้ถามบอกว่าประมาณการผิดแล้วปีนี้น่าจะเกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าดูจากสถานสถานการณ์ตรงนี้ถามบอกว่าโดยกระบวนการที่เป็นอยู่เนี่ย เราสามารถกำกับดูแลตัวเราเองได้ไหมถามผมเนี่ยผมคิดว่าเราเราเราสามารถทำได้ นะครับจะมีมีเสียงเรียกร้องจากกลุ่มกลุ่ม คุ้มครองเฝ้าระวังทั้งหลายเนี่ยก็ก็ก็คุยกันซึ่ง ซึ่งเราก็ตระหนักถึงถึงถึงประเด็นต่างๆแล้วก็มีการทำงานที่จะจะปรับให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมอยู่เสมอ แต่ถามบอกว่าถ้าเผื่ออนาคตข้างหน้า จะเป็นยังไงเพราะตอนนี้สภาพผมว่ามันมันเริ่มเริ่มมองเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแล้วว่า เคเบิลทีวีดาวเทียม ที่เกิดใหม่สองร้อยช่องบวกกสทช.กำลังจะให้ license เป็นโทรทัศน์ดิจิทัลอีกรวมเบ็ดเสร็จอีกประมาณสี่สิบแปด ช่อง ปัจจุบันนี้มีห้าช่องยัง หนึ่งหมื่นสี่พัน ถ้ามันมันขยายไปขนาดนั้นเนี่ยนะ ผมต้องเรียนตามตรงว่าเราต้องการกระบวนการที่ ที่มีประสิทธิภาพกว่านี้ คือมันรองรับความมันรองรับรองรับปริมาณการการโฆษณาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมว่ามันรองรับโดยกระบวนการเก่าโดยวิธีการจัดการเก่าเนี่ยไม่น่าไม่น่าจะทำได้มันจะต้องมีการ การเปลี่ยนเปลี่ยนไปสู่กระบวนการใหม่ ซึ่งก็ ไม่ง่ายไว้เดี๋ยวแลกเปลี่ยนกันว่าเอ๊ะเราควรจะทำกันยังไงผมผมให้ท่านเห็นสภาพก่อนว่าตอนนี้มันมันมันสภาพมันเป็นอย่างนั้นแต่ใครที่เป็นกังวลเนี่ยผมเรียนว่าไม่ต้องกังวลนะครับในขณะนี้เพราะว่างบประมาณที่ใช้ผ่านสื่อโทรทัศน์เนี่ยมันผ่านสมาชิกของสมาคมโฆษณา แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรากำกับสมาชิกเราว่าสปอตที่จะไปออกทางเคเบิลทาง satellite เนี่ย เราบอกเขาว่าให้ใช้สปอตที่ผ่านการเซ็นเซอร์จากจากคณะกรรมการตรวจพิจารณาของสถานีโทรทัศน์ ฟรีทีวีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสปอตที่ไปออกเนี่ย ก็ผมไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันอาจจะมีการลักไก่กันบ้างเพราะสมาชิกมันก็คงเราคงตรวจสอบไม่ถึงเพราะมันมันเยอะมาก ก็ก็สบายใจได้ได้ในระดับหนึ่งแต่แต่ในอนาคตข้างหน้านี่ผมคิดว่าระบบคงต้องต้องปรับเปลี่ยนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่นิวัฒน์ค่ะแค่คูณเป็นตัวเลขนี่ก็น่าตกใจแล้วนะคะเมื่อกี้แอบลองคูณด้วยความรวดเร็วตอนนี้ฟรีทีวีหกช่องหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันเรื่องถ้ามีทีวีดิจิตอลสี่สิบแปดช่องก็จะมีทั้งหมด หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เรื่องนะคะที่ต้องดูแลโอ้โหกำกับกันเองอาจจะยากนะคะกสทช.ว่าไงคะคุณสุพิญญาคะจะมีกลไกอะไรมาช่วยดูแลทั้งวงการข่าววงการโฆษณา จะทำไงดีคะ ภาระหนักเลย
ก็ขอบคุณผู้ดำเนินรายการนะคะแล้วก็ท่านวิทยากรทุกท่านนะคะก็ จริงๆเวทีวันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นผลพวงจากเมื่อหลายหลายหลายเดือนก่อนนะคะ พฤศจิกานะคะที่ดิฉันเองได้ไปงานสัมมนาที่เวียดนามกับ คุณกอร์ดอนแล้วก็อาจารย์แล้วก็เขาพูดกันถึงเรื่องบทเรียนการกำกับดูแลกันเองนะคะซึ่งตอนนั้นก็ได้ความประทับใจนะคะบทเรียนหลายที่เลยนะคะที่ออสเตรเลียเนี่ยแต่มันเป็นอุดมคติมากนะคะเราก็จะเห็นว่าอุตสาหกรรมของเขามีความรับผิดชอบต่อสังคมสูงอะค่ะเขารวมตัวกันเองแล้วก็เสียตังค์กันเองแล้วตัดสินกันเองและยอมรับผลกันเอง ประเทศไทยกี่ปีเราจะไปถึงขั้นนั้นก็ไม่รู้นะคะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปให้ถึงขั้นนั้นแต่ความพยายามของสมาคมโฆษณาอย่างที่อาจารย์นิวัฒน์ทำอยู่เนี่ยก็พยายามทำอย่างที่อาจารย์เขาบอกว่าตอนแรกๆเลยก็ไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งเริ่มเริ่มขึ้นแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างนะคะเพียงแต่อาจารย์ก็บอกว่ามันก็ยังขาดความพร้อมในหลายเรื่องแล้วก็สเกลของสื่อมันก็จะมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเราก็คงอยากจะขอใช้บทเรียนจาก สมาคมโฆษณาที่ทำซึ่งยังคิดว่าค่อนข้างจะ active กว่าใน area ด้านอื่นๆนะคะแต่ว่าขณะนี้เนี่ยเมื่อสมาคมโฆษณาเนี่ยรวมตัวกันแล้วค่อนข้างจะกำกับโฆษณาในฟรีทีวีซึ่งถือว่าดีกว่าเดิมเยอะนะคะแต่กลายเป็นว่าโฆษณาประหลาดๆก็ไปออกในสื่อใหม่แทนก็คือไปออกตามเคเบิลและดาวเทียมซึ่งก็ปรึกษาอาจารย์นิวัฒน์ว่าก็ยังไปไม่ถึงเพราะว่าผู้ประกอบการเหล่านั้นก็บางทีไม่ได้ผ่านเอเจนซี่ที่เป็นสมาชิกทำกันเองโฆษณากันเองผลิตเองขายเองน้ำผลไม้อะไรวุ่นวายไปหมดซึ่งผิดทั้งกฎหมายอะไรที่เราพยายามจะแก้ปัญหาอันนี้ก็คือเป็น area ใหม่ทำให้เห็นว่าในฟรีทีวีเนี่ยการกำกับโฆษณาเนี่ยเริ่มมีระบบระดับหนึ่งแล้วเราจะไม่เห็นโฆษณาเกินจริงนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่ามีสมาคมเอเจนซี่มากำกับนะคะแล้วมีช่องนะคะ ฟรีทีวีทั้งหลายเขามีกรรมการเซ็นเซอร์ของเขาเองตอนนี้ปัญหาฟรีทีวีมันเลยจะไปออกเรื่องเป็นโฆษณาแฝงเยอะแทนนั่นอีกเรื่องนึงนะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะแต่โฆษณาที่มันเกินจริงผิดกฎหมายหรืออะไรเนี่ยมันก็ลดลงเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะความพยายามกำกับกันเองของสมาคมและช่องแต่มันก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปของโฆษณาแฝงซึ่งกฎหมายไล่ไม่ทันกสทช.เองก็ยังไม่มีกติกาคนก็เรียกร้องว่าต้องทำยังไงซึ่งอาจารย์นิวัฒน์ก็อาจจะแย้งว่ามันอาจจะไม่มีสิ่งที่เรียกโฆษณาแฝงหรืออะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันจะใหญ่เยอะเข้าไปอีกนะคะว่าสิ่งที่มัน tie-in มากับรายการพวกนี้เนี่ยเราจะเอากับมันเราจะตั้งหลักกับสิ่งนี้ยังไงรวมทั้งโฆษณา ผิดกฎหมายเกินจริงที่มันไปไปขยายตัวในพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่ฟรีทีวีแล้วก็ค่อนข้างเยอะยากอันนี้ก็เป็นงานของกสทช.ซึ่งต้องทำเรื่องของการกำกับทางกฎหมายให้จริงจังด้วยเราก็พยายามทำงานร่วมกับอย.ต่างๆก็ยังไม่ค่อยคืบหน้ามากแต่ก็จะพยายามขับเคลื่อนต่อไปนะคะโดยสรุปเรียนคิดว่าในเรื่องใดที่ผิดกฎหมายเนี่ยกสทช.ก็ควรจะกำกับใช้กฎหมายจริงจังโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นอย.สคบที่มีกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องที่มันยังไม่มีกฎหมายชัดเจนก็คงต้องขยายบทเรียนของสมาคมโฆษณาเนี่ยขยายไปสู่เคเบิลทีวีทีวีดาวเทียมและวิทยุธุรกิจท้องถิ่นด้วยนะคะยังคิดว่านี่ก็คือทิศทางหลังจากการจัดเวทีใหญ่ครั้งนี้เนี่ยทิศทางงานของสำนักงานกสทช.เองและร่วมกับมหาลัยเนี่ยเราก็คงจะขยายไปคุยกับผู้ประกอบการท้องถิ่นที่ให้เขาเริ่มแนวคิดขึ้นมานะคะนี่คือเรื่องเรื่องโฆษณาซึ่งนี้คิดว่าเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่เพราะว่าประเทศเราค่อนข้างหละหลวมถ้าไม่ได้สมาคมวิชาชีพกับช่องช่วยกลั่นกรองตั้งแต่แรกเนี่ยจบเลยเพราะว่ามันก็ลำพังรัฐเองก็คงจะไปไม่ได้ทั่วถึงเพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามแต่เราก็คงหนีไม่พ้นการที่จะต้องให้ผู้ประกอบการแล้วก็สมาคมวิชาชีพลุกขึ้นมาช่วยรับผิดชอบต่อสังคมกสทช.ถามว่าจะทำแนวไหนอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังจะมีการตัดสินใจเชิงนโยบายเร็วๆนี้ไม่ช้าก็เร็วก็อยากให้ท่านช่วยติดตามเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหลังจากการจัดสรรคลื่นความถี่เสร็จสิ้นแล้วถ้าท่านตามงานของกสทช.นะคะปีที่แล้วจะเป็นปีของการร่างเกณฑ์กติกาในเรื่องของการออกใบอนุญาตแล้วก็ต้นปีนี้ก็ทยอยออกใบอนุญาตนะคะพวกกิจการเคเบิลดาวเทียมและวิทยุชั่วคราวนะคะแล้วก็ปีนี้เองก็จะวุ่นวายกับการจัดสรรคลื่นความถี่ใหม่นะคะสี่สิบทีวีดิจิตอลสี่สิบแปดช่องแล้วหลังจากการวางนโยบายเรื่องจัดสรรคลื่นทยอยเสร็จเนี่ย คิดว่าภายในกลางปีนี้เนี่ยก็จะก้าวไปสู่การวางนโยบายเรื่องการกำกับดูแลนั่นก็คือโมเดลการกำกับดูแลที่เราคุยกันในวันนี้นะคะว่ามันจะออกมาเป็น pure self regulation ก็คือปล่อยให้วิชาชีพไปว่ากันเองไม่ว่าจะเป็น area เรื่องข่าวโฆษณาจรรยาบรรณหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยจรรยาบรรณเนี่ยคือถ้าไหนผิดกฎหมายเนี่ยกสทช.ต้องจัดการอยู่แล้วนะคะแต่เวลาเราพูดถึงเรื่องโมเดลการกำกับดูแลกันเองหรือโคเนี่ยมันจะเป็น gray area ที่มันไม่ผิดกฎหมายแต่มันอาจจะผิดจรรยาบรรณหรือมันอาจจะกระทบต่อสังคมนะคะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก่อนละกันว่าสิ่งที่กสทช.กำลังจะทำในเรื่องการกำกับดูแลก็คือว่าหนึ่งตอนนี้กำลังร่างเกณฑ์ว่าอะไรผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายตามมาตราสามสิบเจ็ดซึ่งยังร่างไม่เสร็จเพราะมันยากมากนะคะแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาร่างก็ยังไม่เข้ามาบอร์ดในที่สุดท้ายเพราะว่าร่างนี้จะเป็นร่างที่วิชาชีพเห็นแล้วต้องสะดุ้งโหยงเพราะมันเป็นร่างที่จะบอกว่าอะไรเนื้อหาอะไรที่ผิดกฎหมายบ้างนะคะตามมาตราสามสิบเจ็ดซึ่งซึ่งส่วนตัวฉันเองไม่ค่อยเห็นด้วยกับมาตราสามสิบเจ็ดตั้งแต่แรกแต่มันเป็นกฎหมายแล้วเรามีหน้าที่บังคับใช้เราก็ต้องว่าไปแต่หน้าที่ของเราก็คือพยายามวางกรอบตามมาตราสามสิบเจ็ดให้ดีนะคะบทเรียนจากเรื่องมาตราสามสิบเจ็ดท่านก็คงจำเรื่องกรณีเหนือเมฆได้นะคะเหนือเมฆเมื่อวานบอร์ดเพิ่งมีมติไปเองนะคะผ่านมาหลายเดือนหลายคนอาจจะลืมไปแล้วเมื่อวานบอร์ดก็มีมติโหวตมีเสียงข้างมากข้างน้อยข้างมากก็เห็นชอบว่าการเซ็นเซอร์ของช่องสามเนี่ยเห็นชอบแล้วเพียงแต่ว่า ให้ชี้แจงเหตุผลมาแล้วก็ให้ระวังนะคะ ส่วนเสียงข้างน้อยสองคนดิฉันกับอาจารย์ธวัชชัยก็มองว่าอาจารย์ธวัชชัยก็มองว่าโอเคถึงแม้มันจะเป็นสิทธิ์ของช่องที่จะเซ็นเซอร์ตัวเองแต่ว่า ช่องต้องแยกแยะว่าอะไรคือการเซ็นเซอร์ตัวเองเพราะว่าทำให้เกิดผลกระทบในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรเป็นการกำกับตัวเองที่จะเรียกว่าเป็นกรอบจริยธรรมอันนี้คือเส้นบางๆที่เบลอมากนะคะคือมันก็อาจจะไม่ใช่หน้าที่กสทช.ทั้งหมดที่จะไปทำให้ชัดมุมนึงเป็นหน้าที่วิชาชีพด้วยต้องช่วยว่ากรอบจริยธรรมอะไรที่เราต้องระวังไม่ให้ออกเพราะมันอาจจะกระทบจริยธรรมของสังคมแต่ว่าอะไรเป็นเรื่องของการกลัวเกินไปนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์กันกลางอากาศแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเรื่องความกลัวหรือว่าไม่มีเสรีภาพหรือเปล่านะคะก็คือมติเมื่อวานไม่ได้บอกว่าช่องสามทำอะไรผิดแต่ว่าฉันก็เห็นว่าแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแต่ก็เป็นเรื่องที่คิดว่ากระทบทั้งเสรีภาพสื่อแล้วก็ผู้บริโภคดังนั้นเนี่ยก็จริงๆควรจะต้องมีการ พูดคุยเรื่องนี้แล้วก็ แล้วก็ให้ช่องระวังอะไรเป็นต้นอันนี้ก็คือบทเรียนที่เราจะต้องมาคุยกันต่อนะคะแล้วกรณีตอบโจทย์นะคะก็ยังคาอยู่ที่กสทช.ท่านก็ต้องจับตาดูด้วยว่ามติเรื่องตอบโจทย์นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกันนะคะมันก็ มันก็จะกำหนดบรรทัดฐานของการกำกับดูแลไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเมืองมีเรื่องของ conspiracy อะไรมาเกี่ยวข้องด้วยก็ไม่รู้ท่านก็ต้องช่วยจับตามันก็จะทยอยออกมาไม่แน่ใจว่าอีกเดือนอีกเดือนหนึ่งนะคะแต่ว่าเหนือเมฆเพิ่งมีมติไปเมื่อวานเนื่องจากกระแสสังคมคลายแล้วเลยอาจจะไม่ตื่นเต้นนะคะแต่ว่าแต่ว่านี่ก็แสดงให้เห็นว่าการที่เรายังไม่มีกติกาหรือแนวทางที่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้กสทช.เนี่ยใช้ดุลพินิจ สูงมากทุกเรื่องใช้ดุลพินิจหมดเลยโหวตโหวตโหวตนะคะไม่ว่าจะเป็น Thailand Got Talent เหนือเมฆหรือตอบโจทย์เพราะว่าหนึ่งเรายังไม่มีกติกาสองเรายังไม่มีกลไกวิชาชีพที่จะเข้ามาช่วยดูแลเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ส่วนตัวดิฉันอยากเห็นก็คือว่าอยากจะให้มีการวางแนวทางการกำกับดูแลในเรื่องของเนื้อหาจรรยาบรรณให้ชัดเจนอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยต้องแคบจริงๆชัดจริงๆนะคะแล้วก็สื่อจะได้รู้เตรียมตัวไม่ใช่เป็นมโนเองว่าอันนี้ผิดกฎหมายก็แบนไม่ให้ประชาชนดูนะคะแล้วอะไรที่ผิดจริยธรรม list มาเลยแล้วแต่ละแล้วอาจจะต้องแต่ละช่องต้องมีกรรมการจริยธรรมของตัวเองหรือว่ารวมกันเป็นสมาคมวิชาชีพถ้าถ้ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเราจะได้ส่งไปให้สภาวิชาชีพเขาตัดสินก่อนนะคะ